น้อย
อืม มาแต่งใหม่
เห็นนะ หลังจากที่
อืม
ป้าทำไว้ไหมครับ
อืม อืม
ไม่จริงครับ
ไปใช้ปู ของสมฝาใส่อ่ะ ว่าเดี๋ยวไปซื้อว่ะหายาไฟ เออมันไปซื้อยาให้เธอที่เกาะลอยอีกเหม็นดีเกินนะ
หรือจะหยอดน้ำหน่อยหนึ่งก็ได้
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
อืมซื้อก่อนไหน ด้วยเดี๋ยวเราไปซื้อ จะเล้งกับลูกปลาจะได้ซึมนี่ดี
แต่ถ้ามีสารนำพาหรือกลุ่มของ ยาจับใบที่เราเรียกกันมันก็จะดี
เดี๋ยวจะเอาไปใช้เฟิร์น ไอ้เฟิร์นจะมาไอ้เฟิร์นไปซื้อ ใส่สามฝาสองสามฝาหมดอ่ะดู เดี๋ยวให้ไปซื้อยาจับใบใส่
ครับ
อืม
มันไม่มีอะไร 100% หรอกครับ
ใช่ แต่นี่เราก็ยังดีฝ่าเราไม่ทำอะไรเลย
ใช่ครับ เราทำให้ดีที่สุด ทำนี่ไม่ใช่ว่า